เอาหวาเอ้ยหวาเอ้ยไปทำอะไรนั่นน่ะโอ้คันตูดหรือเปล่า
โอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแบ็ค
เออตูด
ล้วงมานานวันนี้ได้สัมผัส
เออได้สัมผัสกัน
โอ้วันนี้ได้สัมผัสแล้วนะครับ
ได้ได้ได้ถูถูพี่ตูเลยลูก
โอ้โหอะไรจะขนาดเนี้ย
โอ้
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ดูดูพี่ตูโอ้โหรับรับพี่ตู
เย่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 รักกันรักกัน เบอ โอ้ลมออกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ดูไปถูใหญ่เลย โอ้ดูใช้ร้านเรา
อ่ะฮะ
โอ้
อ่ะฮะ
ไปยืนให้น้อง
หวาทำอะไรหวาทำอะไร เฮ้ย หวาทำอะไรโอ้โหสูงเท่ากันแล้วใครเป็นพี่ใครเป็นน้องนี่ไอ้โย นั่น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 
ตูขาหลังเด้อหวะ เออ
เจอที่เด็ดพลาวแพลว
ไม่กลัวครับ
อ่ะฮะ
โอ้โห
โดนแล้วพี่น้องเอ้ยโดนแล้ว
เราจะได้รู้นิสัย
ก็ยังไม่เข็ดอีก
พี่ตูพี่ตูน่าจะไม่ชอบเด็กๆนะคะ ดูจากขาหลังแล้ว ว่ารำคาญ
ฮะ
รำคาญคลายเกียรตินะคะ
ไป ไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำไปพี่ตู
พอแล้ว
ไป หวานอะไรเอ้ยขอบคุณเขา
โอ้โหหลอนจ้านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะมีเคลื่อนไหว อาจจะไม่ปกติ อาจจะดับมาตลอดทาง <laughs> นี่ก็โอเคแล้ว โอเคแล้ว นี่นะครับผู้จัดการของเรา ก็ไม่ย่อท้อ ออกหน้า นำไป โอ้โหไม่ย่อท้อเลย ก็จะอาบน้ำชำระร่างกาย ให้กับโตโล ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้สมหวัง จัดการไปทุกอย่าง นี่นะครับเอาโซ่ลงก่อนขั้นแรก เชือกออก นี่นะครับถ้ามายืนถูเสานี่จะมีของกินดีเลย ดูสิจะไหวไหมนี่ เออ แดดก็อุ่นๆครับวันนี้ แดดพอดีพอดีเลยไม่ร้อนไม่หนาวอุ่นๆพอดีเลย โอ้โห เสียงอะไรเนี่ยระเบิด ระเบิดแก๊สออกมาแล้ว แก๊สระเบิดออกมาแล้ว โอ้โหรับนะครับ สูงมากครับรับสูงมากไอ้ย่อยย่อยย่อยย่อ นี่เลย ดูเอาครับทุกคน ดึงดึงมา วันนี้แดดแดดพอดีมาก ไม่หนาวไม่ร้อนไม่ จ้าพอดีพอดีเลย แดดอะไรช่างพอดีเหลือเกิน อ่าต่อไปก็จะได้อาบน้ำให้กับ พ่อมหาจำเริญของเรานะครับ ให้มีเวลากว่านี้เดี๋ยวจะพาออกเดินข้างนอกนะครับเสร็จสงกรานต์นี่แหละ เดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวชมทุ่งบ้าง เข้าหมู่บ้านบ้างขึ้นรถบ้าง เพราะว่าวันข้างหน้าจะต้องไป ออกงานให้ได้ สมหวังบอกว่า ไม่ต้องพูดมากอยู่ในใจแล้วว่างั้น นอนคุยกันทั้งคืนเมื่อคืนนี้ สมหวังบอกว่าชิวๆ ครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจเราด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆของเรานะครับ โอ้โห แดดวันนี้ช่างพอดีเหลือเกิน
เสาห้าเด้อวันนี้ เสาห้าวันที่ ก็เสาห้ามันเสาห้าเดือนห้าไง ห้าเดือนห้า อะไรมันขึ้นเหรอ
อันนี้มันขึ้นห้าค่ำวันเสาร์
ขึ้นห้าค่ำเดือนห้า
เออ
ใช่ อาจารย์บอกว่าวันอาจารย์บอกวันดี
วันดี
ถ้าใครอยากจะ
วันนี้ใครอยากจะเอาอะไรไปปลุกพาอะไรนะ
วัตถุมงคลอยากไปปลุกเสก
วันนี้เขาจะพาเนนแลน
ก็ไปเด้อตอนเย็นอาจจะพาเน้นเลนปลุกเสก
เออทั้งคืน
ทั้งคืน
หลายๆอย่างนะครับวันนี้
พาพิเศษ
เพราะว่ามันไม่ได้มีง่ายๆหลายปีถึงจะมีหนหนึ่ง
ใช่ทั้งชีวิตบางคนว่าเกิดมา ได้เจอ
ถ้าเป็นไปได้ก็จุดธูปจุดเทียน เอาธูปเอาเทียนมาแล้วก็ขันห้า มาจุดแล้วก็ เป็นการกำจัดปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายที่อยู่ ออกให้หมด
เริ่มเพิ่ม ตูดเป็นตูด
เอาแล้วครับเริ่มจะว้าวุ่นแล้วนะครับเมื่อเจอเสียงรถแห่ เริ่มจะว้าวุ่นเริ่มจะว้าวุ่น
แต่ว่าวุ่นอาบน้ำมีเสียงดนตรีด้วย
ลุงอาบน้ำสงกรานต์
ครับชำระสิ่งชั่วร้าย ที่มีอยู่ ออกให้หมดเด้อ ขอเทพเจ้าเราเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองเด้อ ให้ตูลูเป็นช้างที่ดีที่น่ารักนิสัยดี เป็นที่นิยมชมชอบของทุกคนเด้อ เป็นที่รักของสังคมเป็นที่นิยมของชาวบ้านเด้อ ตูลูดา
ปิดข้างบนอีกลุง ปิดขึ้นข้างบนทางนี้แหละ เครื่องทางโน้นร้อนนะครับเครื่องทางโน้นร้อน
โอ้ สมหวังแกล้งตายอีกแล้วแกล้งปู่อีกแล้วทุกคนเอ้ย
เครื่องเครื่องโทรศัพท์ปูร้อนก็เลยต้อง จะได้เย็นๆเอาน้ำมาด้วย แค่โดนน้ำก็ตัวก็ดำเลยนะ ไม่ต้องมีถูแล้วล่ะ ถูแล้วถูแล้วถูแล้ว
ชำระร่างกายชำระจิตใจให้ตูลูนะครับวันนี้ ขอให้มีคนรักคนนิยมเยอะๆนะ ดูสิครับดำปึ๊ดเลยดูท้องสิ เหมือนกับมีลูกดิ้นอยู่ด้วยนะมีลูกดิ้นอยู่ในท้องอ่ะเห็นไหมปุดปัดปุดปัด
อันตันมาก ได้ยินเสียงเพลงเต้นเลย
เต้นรอแล้วเต้นรอเสียงเพลงแล้ว
ขาหลังขาหลัง
ได้ยินเสียงเพลง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เครื่องดีเป็นยังไง ขอผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ โอ้วันนี้แดดร้อนจ้า
สำหรับคลิปนี้นะคะเนาะแม่ควานก็จะขอลงคลิปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
นี่นะครับ อาบน้ำเสาห้า พ่อมหาจำเริญอาบน้ำเสาห้าไอ้ยา โอ้ยโย โอ้ยโย เฮ้ย
ขาหลังอีกโอ้โห มีมาวุ่นขาหลังต้องรอเครื่องวันนั้นก่อนค่ะ
ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับผม
ขาหลังไม่ธรรมดาเด้อ เอาวาเมื่อโดนมาแล้วนะครับขาหลัง
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยทักทายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลง ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก็ดูคลิปใหม่ ในตอนต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ขอให้โชคดีมีชัยมีความสุขตลอดปีและตลอดไปนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม